เฮ้ย เป็นไร โอ้ยหยอกทำนีนึงแหม เป็นอิหยังแล้วนี่หยอกทำนีนึงคือให้ เป็นอิหยังโอ้เครียดดิบ้านี่
ยังเนี่ยนะ
เครียดดิ ไอ้ใส่เอ้าหยอกทำนีนึงแหม
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's
นุกถือช่อดอกไม้ไปไหน
อ๋อให้ไปครับ
เอาเหรอ
มีคนฝากให้ไป
นั่นแน่ น่ารักจังเลย ไป
ฝากที่นี่หน่อยพี่ ไป
เออ
นะ ไม่ต้องลูกนะ
ผมอัดคลิปตลอดเลยว่ะ
ครับ นั่นสวยเหรอ
โอ้
เอาไว้ เอาให้ใหม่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 
เอาละบัน เออ
ไป คุณเพิ่งกินข้าวเหรอ คุณมาตั้งแต่ตอนไหน อันนี้มันบ่ายสามบ่ายสามครึ่งแล้ว คุณเพิ่งกินข้าว
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับที่มาตำส้มตำให้ผมกิน
โอ้ ก็ไม่ได้รอใครหรอกเนาะ
อร่อยมาก ไม่รอ
อ๋อ ครับโอเคโอเค ไม่ได้รอใครหรอกเนาะ มาบ่ายหนึ่งกินข้าวบ่ายสามครึ่งเนาะ โอเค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  ผมกินหมดแล้วนะครับนี่
รอยยิ้มของอ้ายแทนป้ายผูกแขน ก่อนเคยเป็นแฟน แต่สายแนนเฮาบ่ถึงกัน วันเจ้ากินดองอ้ายยืนมองที่ข้างรั้วบ้าน
แรกๆอีฉันก็นึกว่าใช่เพราะอยู่กันนานไปมันบ่ใช่แล้วล่ะ นับมือเฮ็ดโตให้เห็นนิสัยเริ่มชัดเจนเฮ็ดให้เห็นจะจะ งานบ่เฮ็ดมีแต่เมาอ้อมบ้านหาสนุกสนานเมียบ่เคยหัวซา สัตว์ที่แล้วจะเฮ็ดบุญหยังมา สัตว์ที่แล้วจะเฮ็ดบุญหยังมาวาสนาผู้ขามาได้ผัวขาดหลายแท้ สะใครบ่เอาง่ายสะผัวนี่ เห็นพี่เคนที่ละเดชในที่มีสมะลอแท้ ยามนอนเสียงโกนป่านอึงห้องเพราะอยากเอาศอกทองก็ต้องทนทำใจ หน้าตาของข่อยก็คือผู้ไข่มันคือมาบ่ได้คนรอๆจังเขาแหน่แต่ละมือบ่เคยคิดสิเฮ็ดหยังจอบแต่ขอ
เอาน้ำมันก่อนแป๊บนึง กินก่อนได้ไหม กลับมาก่อน
ทำไม
ทำอะไร มานี่ก่อน
มีอะไร
รักเพื่อนไหม เอาถามว่ารักเพื่อนคนนี้ไหม รักเพื่อนคนนี้ไหมเอา
เป็นอะไร
เราอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว
28
เอาดีๆจริงจัง
3
3 ปีแล้วเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันเยอะมากมายใช่ไหม รักเพื่อนคนนี้ไหม รักไหมเอาดีๆรักเพื่อนคนนี้ไหม
รัก
ขยับมาตรงนี้ได้ไหม กล้องขยับมาขยับมาตรงนี้ได้ไหม นี่ติดเลย ไม่ติดเลยติดเลยเข้าไปอ่ะรักเพื่อนไหม กล้องสูงมานะ ถ้ารักเพื่อน ขอกอดหน่อยได้ไหม กอดหน่อย กอดหน่อยกอดหน่อย
ไอ้ว่าจะเป็นหยัง
กอดหน่อย
With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again.
พรจ๋าพร
ไปแล้วพ่อน
Your love is all I ever need.
เอ้า
No one
มึงใส่ละ เฮ้ยสีตำแล้วสีตำแล้ว มาทางสะดวก
ไหนนะ
เออทางสะดวก
だんだん近くなるだんだん恥ずかしくなるだんだん近くなるだんだん嬉しくなる
เอาอยู่มาดีๆดีเนี่ย ไปเฮ้า รถสีตำ อะไรขอบคุณครับ ไป ระวังรถคุณแม่ตำนี่ จอด
だんだん太くなる
พอแล้ว
คนพูดยังไงเตี่ยแล้วเอามาเตือนยังไงสิ
だんだんたくましくなるだんだん細くなるだんだん可愛く
เฮ้ย แล้วมันหวานไหมครับ
ออกหวานอยู่นะคะแล้วแต่ลูกค้า
มันกวนเขามันว่าสั่งน่ะ
อ๋อช็อกโกแลตครีมเนโต้ เอาหนึ่งแก้วครับเอาหวานพอดีอร่อยครับ
มันกวนเขา
ไอ้ตก ตกเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยมึงพามึง
ยัง
ไปพี่ก็ดูอยู่ไปดูด้วยกัน เบิ่งเห็นยังไม่ดอก
เบิ่งแล้วเพลงไหนเบิ่งแล้วเพลงไหนบัดนี้
น้ำเที่ยว
ยังก็
น้ำเที่ยว
น่ารักจังเลย
ซื้อด้วย มาแล้ว
อยากจะขอได จากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอ แต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องไหน ให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
สวัสดีครับ FC คือที่ผมลงคลิปไปวันเนี้ยรัวๆที่ผมลงไปเมื่อกี้คือผมอยากจะบอกว่า FC มาเม้นแล้วมาเม้นไม่ใช่ความจริง คือมาเม้นปายไม่อยู่ทำเป็นเก่งปายไม่อยู่ทำเป็นเก่งนั่นเก่งนี่ ผมไม่เคยกลัวครับ ผมบอกเลย ผมไม่เคยกลัว บอกเคยย่านคำว่าปายนี่ ไม่เคยทำอะไรผมได้
ไปไปไป ไปไป ไปไป เออ
ไปมาบ่
กูโบกรถ มึงเป็นหลายเลยเด้นี่บางนี่ โอ้ยไปไปไป ไปเออไปเลยไปเลย เออ เอาละ
เอ้า
ไป
พี่ บุคลิกคือเปลี่ยน
ไปไปไป
Slow shadows lurk all around my sorrow. Can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you, so won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you.
ก็อยากจะเลี้ยง ชาไข่มุกเขาอะครับ ก็ธรรมดาครับ อยากจะเลี้ยงซะบ้าง
ลุง
บางครั้ง
ไอเงินทอนที่ตอนแรกเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ อันนี้เหรอมา
ใช่
เอ้าไม่ใช่มันทอน500เหรอทำไมมันมีแค่400
เพราะ เดี๋ยวน่าอยู่ในรถเดี๋ยวไปเอามาให้
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอ มันโคตรมีความหมายก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป พลังวิเศษของเธอ ก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กัน ในวันที่เจอปัญหาท้าโถมเข้ามาจนท้อใจ เธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกที ที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ เป็นพลังวิเศษให้ฉัน
ดีไปเบิดทุกอย่างหนวดบางบางจมูกคิ้วข้างโดนใจน้องไหลแต่ติดอยู่อย่างเดียวอย่างเดียวละอายน้องรับบ่ได้
พอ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 
A E I O U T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  A E I O U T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  A E I O U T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 .
ยิงตาย
ยิงไง ยิง
เอาคุณไม่ยิงอ่ะ
มึงไม่ยิงแล้วเกมนี้ผมทำขึ้นมาเองไม่ตาย
โอ้ย
ไม่เอาไม่
ที่เล่นให้ยังเลยเนี่ย
เอาไหม
บอลเล่นเล่นไปเลยคนเดียว
A E มา
มันเป็นความรักที่มากเกินความเข้าใจถึงธรรมดาแค่ไหน มันซ่อนอะไรอยู่ในนั้นเธอทำให้ฉันพบช่วงเวลาพิเศษทุกๆวันเมื่อไรที่ฉันได้อยู่ข้างๆเธอ อาจจะเหมือนแค่เรื่องเล็กๆไม่มีอะไร ในความเลือนลางนั้นก็มีเธอ ปรากฏกายฉันเห็นชัดเจนกว่าสิ่งใด เธอ เดินเข้ามา แล้ว ซบตรงไหล อบอุ่นหัวใจ
ต้องไปทาง
พี่สายทานพี่สายทานขยับแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึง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 นะแป๊บนึงแป๊บนึง ไปสู้ๆนะคะ
มาเลย
สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้คุณในการรับของในวันนี้
ผมเลยอีกหนึ่งเจ้าครับ
ฮะ
เสร็จเรียบร้อย เหลืออีกกี่เจ้านะครับ
3ครับ
นัดตี้เป็นกำลังใจให้ครับ
นะ
โอ๊ย
แค่เธอส่งซิก เราก็พร้อมซอยยิกยิกแล้วบอก
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอเหงาก็แค่เพียงจะส่ง
นก พี่ขอแคปชั่นฝากพี่ FC ก่อนนอนหน่อย
แคปชั่นฝากพี่ FC
ใช่
ซูมเข้ามาฝากถึง FC นะฮะ หลายๆคนที่บอกว่าผมนุ๊กธนดลคนหำหวาน พวกคุณเคยชิมแล้วหรือยัง ถึงรู้ว่าหำผมหวาน
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาก็
ทำไมสถานะของเราสองคนยังไม่ชัดเจนสักทีอะ จะเป็นแค่พี่น้องเหรอ
ไม่ต้องเป็นอะไรกันนะดีแล้ว จะได้ไม่มีวันเลิกกัน
พี่ไม่คบใครสักทีอาจดูว่าพี่นั้นหลายใจแต่ไม่ใช่เลยคนดีเพราะพี่ยังไม่เจอคนที่ใช่ ก็ไม่ได้รักแค่เงียบเหงา